ที่ใช้ต้มดื่มบำรุงโรคหัวใจนะครับ นี่นะครับต้นนี้นะ ลักษณะของเขาจะเป็นใบรูป หัวใจนะครับ แล้วก็มีจุดสีม่วงๆนะ นี่นะครับ ทุกใบจะมีจุดเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะชมกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถอนมาให้ดูสักหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็จะดูว่า มันจะมีเง่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กใต้พาลุยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตามหา ว่านแผ่นดินเย็นก็อีกชื่อหนึ่งเขาจะเรียกว่าบัวสันโดษนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าใบของเขาจะสวยงาม แบบที่เขาให้ชมให้ดูหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูของผมนะครับ ว่าจะแตกต่างจากของเขายังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจอ่า พวกว่านพวกบัวสันโดษเนี่ยก็ติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ก ลิงก์ที่อยู่ขึ้นด้านข้างนี้ ได้เลยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะเดินนะ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณริมเขานะ ริมตีนเขา เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็ฝนก็ตกอยู่นะครับ นี่ผมก็อยู่ในสวนยาง แต่ภูเขาจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะเดินแค่ ริมเขา ไม่ได้ขึ้นนะครับ เพราะว่า ฝนตก ก้อนหินมันจะลื่นนะครับ ก็บรรยากาศก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคมากนะครับ เราไปเจอกันด้านหน้านะครับ ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับ ว่านแผ่นดินเย็นนะครับ แล้วก็ผมจะบอกว่า มันช่วยอะไรบ้าง เป็นดอกไม้มงคลแบบไหน หรือว่า ใช้ในการ มียารักษาด้วย พวกอ่าอะไรนะเขาเรียกว่านแผ่นดินเย็นบ้างหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ผมได้เจอกับอ่า ว่านค้างคาวนะครับ เป็นอันนี้จะเป็นค้างคาวเขียวนะครับ มันจะมี อ่าว่านค้างคาวดำกับค้างค้างคาวเขียวนะครับ นี่นะครับ ดอกของเขาจะเหมือนกับค้างคาวนะครับ เห็นไหมในต้นนะต้นขนาดใหญ่นะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ บริเวณตีนเขา อ่าอีกชื่อนึงก็เรียกว่าต้นเนระภูสีไทยนะครับ เป็นภาษา ตามที่เขาเรียกกันนะครับ ต้นนี้จะมีจุดอ่าเป็นต้นไม้ ล้มลุกนะครับ แล้วก็มีอายุก็ไม่ยืนเท่าไหร่นะครับ ความสูงของเขาอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะครับ สูง มีลำต้นน่าจะเป็นเง่าอยู่ใต้พื้นดินนะครับ เป็นหัวของต้นค้างคาวดำค้างคาวเขียวเนี่ยนะครับ ต้นของเขาอาจจะอยู่ที่อากาศ ชื้นนะครับ ชื้นเย็น แล้วก็มีแสงแดดรำไรนะครับ แล้วก็สรรพคุณของเขานะครับ จะช่วย พวกแก้ไข้พวกอะไรเนี่ยนะครับ เอาเง่ามาต้มไว้นะครับ บำรุงหลายๆอย่างนะครับ ก็ถ้าพี่ๆอยากจะดูสรรพคุณก็เข้าไปดู ใน Google ก็ได้นะก็แค่ผมก็รู้มา ระยะหนึ่งนะครับ ว่าแก้ ได้หลายอย่างนะครับแก้ปวดแก้เมื่อยแก้ บำรุงอาการพิการพวกนี้ก็ได้นะครับ แต่ไม่รู้เขาใช้สูตรยังไงนะครับ แต่เราจะพาไปดูต้นว่านแผ่นดินเย็นอีกทีนะครับ สำหรับต้นนี้ก็เจอแบบค้างคาวเขียวนะครับ นี่ครับ ให้ดูอีกรอบนะ นี่นะครับ ดอกของเขานะครับ สวยงามมากนะครับ ก็เยอะนะครับ ผมเจอเยอะ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ อันนี้ก็ใช่นะครับ ต้นนี้ นี่ครับ แต่ต้นนี้รู้สึกว่าดอก นี่ นี่ครับ ดอกก็ยังไม่สมบูรณ์นะฮะ อยู่ที่อากาศชื้นๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเลยมาจากต้นค้างคาวเขียวแล้วนะครับ เมื่อกี้อ่ะว่านค้างคาวเขียว แล้วเดี๋ยวผมจะไปตามหาพวก ว่านแผ่นดินเย็นนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ บริเวณตีนเขานะครับ ก็เดี๋ยวก็เลยสวนปาล์มนี้ไปนะครับ แล้วก็ถึงบริเวณ ตีนเขานะครับ เพราะเมื่อกี้ผมมาจากฝั่งนู้นนะครับ พวกว่านค้างคาวดำนะครับ แต่ไม่เจอนะครับ แค่เจอเมื่อกี้เจอแค่ ว่านค้างคาวเขียวนะครับ มันจะมี สีแตกต่างกันไปนะครับ มันบำรุงช่วยได้หลายอย่างนะครับ พวก ว่านค้างคาวเขียวนะครับ แต่ผมก็ยังดูไม่ออกนะครับ ว่าอันไหนคือค้างคาวผู้หรือหรือต้นเมียนะครับ มันจะมี อยู่สองชนิดนะครับ ที่เขาบอกมานะครับ แต่ผมก็ดูไม่ออกนะ ต้องไปไปศึกษาเพิ่มมานะครับ ก็วันนี้ก็พามาดูแบบ ว่าเราจะเจอ ว่านแผ่นดินเย็นหรือ เขาเรียกว่าบัวสันโดษนะครับ อีกอย่างนะ ก็เดินจน สุดสวนปาล์มแล้วนะครับ ก็เริ่มเริ่มจะเข้าตีนเขาแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับว่าจะเจอหรือเปล่า ว่านแผ่นดินเย็นนะครับ พอดีก็มีคนชอบที่จะเอามาปลูกหรือว่าเอามาทำยาแล้วครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำยังไงนะครับ ไปดูนะครับ วันนั้นนะผมก็เจอมานะครับแต่ อยากจะพามาดูแบบชัดเจนแล้วก็ สรรพคุณของ ว่านแผ่นดินเย็นนะครับเดี๋ยวจะบอกไว้คร่าวๆนะครับแล้วก็ที่เหลือพี่ๆก็ ไปศึกษาเอานะครับผมก็ พยายามศึกษาอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันช่วยอะไรบ้าง เมื่อกี้น้องผมเจออะไรนะว่านแผ่นดินแบบ ต้นจะเป็นใบสีดำนะครับ ใบของเขาอันนี้ผมไม่ค่อยรู้สรรพคุณสักเท่าไหร่นะครับ นี่เห็นไหมครับนี่นะ นี่นะใช่นะครับ มองเห็นกันหรือเปล่า นี่นะ แล้วก็ นี่นะครับแต่เห็นเห็นชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าผมจะไปตามหาพวก ว่านแผ่นดินเย็นแบบ จุดๆนะครับลายจุดอ่าสีม่วงนะครับ ที่ใบของเขานะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณ ริมตีนเขาแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะเจอกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปหากันนะ พบเลยไหม พบเลยใช่ไหม น่าจะเจอแล้วนะฮะ ก็ไม่เสียเที่ยวนะครับมาพาวันนี้ นี่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือว่านแผ่นดินเย็นแบบจุดสีม่วงนะครับ สรรพคุณของเขาอ่ะจะ ช่วยพวก ยาทางภาคอีสานนะครับเขาต้มกับเหล้า ดองดื่มกันนะครับ แก้อาการ หน้ามืด วิงเวียนหัวนะครับ แล้วก็ยาพื้นบ้านล้านนาที่ใช้ต้มดื่มบำรุงโรคหัวใจนะครับนี่นะครับต้นนี้นะ ลักษณะของเขาจะเป็นใบรูป หัวใจนะครับแล้วก็มีจุดสีม่วงๆนะ นี่นะครับ ทุกใบจะมีจุดเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะชมกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถอนมาให้ดูสักหนึ่งต้นนะครับแล้วก็จะดูว่า มันจะมีเง่า นี่นะครับ อันนี้ที่ผม ได้ ถอนมานะครับ ขุดมานะครับจะมีเง่าอยู่ด้านล่างเนี่ย นี่นะครับเง่าของเขานะครับ ก็ขนาดต้นก็ไม่สูงเยอะนะครับประมาณสัก ยี่สิบเซนได้นะครับสามถึงสามสิบเซนนะครับ แบบนี้ทุกต้นเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่า ว่านค้างคาวสีม่วงนะครับว่าจะแบบไหนนะครับเดินไปดูนะครับ อ่า ว่านค้างคาวดอกสีม่วงนะครับ นะ นี่นะครับ ดอกของเขาจะเป็นสีม่วงนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ต้นก็ขนาดไม่สูงเยอะนะ อันนี้ก็ใช่นะครับ พวกเล็กๆนี่แต่อ่ายังไม่ถึงเวลาออกดอกเลยนะครับ อืม ก็ถือว่าวันนี้ผมก็มาได้มาเจอนะครับ พวกว่านแผ่นดินเย็นกับมาว่านค้างคาวที่จะมาตามหานะครับ ก็ใบของเขาก็สวยนะครับ ก็ถือว่า มาไม่เสียเที่ยวนะครับ วันนี้ แล้วก็ผมจะพาพี่ๆน้องๆมาดูก็ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าใครสนใจหรือว่าอะไรก็ ติดต่อมาทางลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าคลิปหน้าผมจะพาพี่ๆไปดูอะไรหรือว่าทำยังไปหาอะไรนะครับไปชมอะไรก็ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะไม่พลาดทุกคลิปของผมนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวฝนก็เริ่มจะมาแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ